สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไม่มีอาหารคนฝรั่ง วันนี้มีอาหารคนไทย
ไม่มีอาหารของฝรั่งอะจ้ะ
คนทำไทยทำหอยชื่ออะไรหอย
หอย หอยเชอรี่
หอยคนไทยทำหอยเชอรี่
อันคนไทยสิแกงอัน คั่วละจ้ะแกงคั่วหอยอ่ะจ้ะบัดนี้บ่มีหอยขมนะจ้ะเนาะคนไทยก็เลยใส่หอยเชอรี่เนี่ยจ้ะแทน ตอนนี้คนไทยก็สิทำความสะอาดเอาตามันออกก่อนนะจ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะตาหอยนะจ้ะคนไทยบอกกินอันนี้ คนไทยแกะออกอะจ้ะยังแต่หัวหอยเสียจ้ะ แล้วก็สิแกะออกเลย
Jawohl คนไทย ทำอาหารของคุณวันนี้
ไม่มีอาหารของฝรั่ง
ไม่มีอาหารกับฝรั่ง
<laughs>
<laughs>
คนไทยสิอันเขาเรียกอะไรอย่างก่อนแกงคั่วหอย
แกง
แกงคั่วหอย
แกงคั่วหอย
เนี่ย
Jawohl.
ถ้ามีหอยขมเขาก็เขียนแกงคั่วหอยขม แต่นี่เราไม่มีหอยขมไง เรามีหอยเชอรี่ไงซื้อมาจากร้านไทยเนี่ย เรามีหอยเชอรี่ เราก็เลยต้องแกงคั่วหอยเชอรี่
<laughs> ไปซื้อที่ร้านอาเซียทุกคน
อย่าซื้อที่ร้านอาเซียมา หอย แพงเลยจ้ะถุงละ3 ยูโรคนนะ หอยแค่นี่
หอยแครงนี้3 ยูโรทุกคน
เนี่ย3 ยูโรอะจ้ะ กับยูโรละ36ละจ้ะ1 ยูโร36 บาท
Jawohl.
1 ยูโร36 บาท อันนี้3 ยูโร เป็นเท่าไหร่เป็น180เดี๋ยว30 30 60 90 90 100 100กว่าบาท
100กว่าบาท Jawohl. คนไทยทำอะไรอีก
วันนี้คนไทยทำแกงคั่วหอย เชอรี่ใบชะพลู สไตล์คนไทยด้วยจะเด้อ
Coconut milk.
ใส่น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว Jawohl คนไทย
น้ำมะพร้าว อันนี้บักพริก พริกแกงคนใต้นะจ๊ะ คนไทยซื้อมาแช่แข็งไว้ พริกแกงขัวกลิ้งอ่ะจ้ะเนี่ย ของคนใต้อ่ะจ้ะ คนไทยซื้อมา แต่งานไทยอ่ะจ้ะ คนไทยซื้อมาแล้วก็ เอามาแช่แข็งไว้จ้ะ ละลายพริกแกงกับน้ำมะพร้าวก่อนนะคะ <laughs> คนไทยบอกไทยด้วยจ้ะเด้อ
<laughs>
ฮิว บอกไทยบอกไทย ละลายพริกแกงกับน้ำมะพร้าวก่อนจ้ะ
โอ้เปรี้ยวฮะ
ทำไฟอ่อนๆก่อน เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยเนี่ยให้มันหอม
อ๋อ
เวลาเราทำกับพริกแกงมันจะหอมหอมใบมะกรูดมาออก
ใบมังคุด คนไทยมีสามต้นที่บ้านเล็กๆ
ใบมะกรูดเก็บจากสวนเลยจ้ะเด้อสดๆเลยจ้ะเด้อ ให้น้ำข้าวอีกก่อน
โอ้ใส่มะพร้าวอีก
มาให้มันเดือดแห้ง อันนี้เป็นสไตล์ของคนไทยนะจ๊ะเด้อ จะตินะจ๊ะเด้อ
สไตล์คนไทย
สไตล์คนไทยนะจ๊ะเด้อใส่เกลือจ้า เกลือซัส
Det var kua.
เกลือไม่ใช่เกลือเกลือ
Ja. อะไรอีก
ชูรส
ชูรสโอ้
อุตมาด
อุตตมาชูรส jawohl คนไทย
น้ำตาล ซูกะ
<laughs> Und die?
คนคนคน
Kon, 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 kon. Rühren.
รื้อเดินวันนี้ก็รื้อเดินจ้ะคนคนคนจ้ะ
Jawohl.
<laughs> รอพี่แกงละลายก่อนจ้ะเดี๋ยวคนไทยสิใส่หอย สิ
เสร็จแล้ว
น้ำร้อนแล้ว เดี๋ยวนะขอคนไทยชิมเนี่ย หรือฝรั่งอยากชิม
เน
อันนี้
่
เผ็ดเผ็ดนะของคนไทย
ฟลาฟลามาชิมานี่
จางๆขอน้ำปลาก่อน ประมาณนี้
อู้
ไม่เค็มหรอกน้ำปลา เสร็จแล้วก็ใส่เกลือด้วยนะใส่น้ำปลาด้วยแต่ว่า เสร็จแล้วจ้าน้ำแกงคั่ว แกงคั่วหอยเชอรี่ใบชะพลูนะจ๊ะ อันนี้ก็คือหอยเชอรี่จ้ะที่คนไทยทำความสะอาดแล้ว ใส่เข้าไปข้างในเลยจ้ะมันห่อนแล้วน้ำ
ใส่แล้วข้างในหอย
ใส่หอยข้างในแล้วจ้ะเนี่ย ใส่หอยเสร็จแล้วคนไทยก็จะใส่อันนี้จ้ะ ใบชะพลู
ใบชะพลู
ภาษาเยอรมันไม่รู้
<laughs>
ภาษาเยอรมันไม่รู้ ใบชะพลูจ้ะคนไทยหั่นหั่นแล้วก็แช่แข็งเก็บช่องฟรีซเก็บไว้อะจ้ะ เก็บไว้กินจ้ะ ถ้าใบสดเขา เก็บได้กินบ่โดนเขาต้องหั่นแช่แข็งเก็บไว้ ล้างล้างแล้วก็หั่นแช่แข็งเก็บไว้กิน แต่ก็สี่เอาเนาะแล้วจะได้กิน นี่ใบชะพลูใส่ไปแล้วจ้ะ มันก็จะประมาณนี้จ้ะ
คนคนคนทำเป็นเสร็จแล้วของคนไทย
นี่แหละจ้ะแกงคั่วหอยเชอรี่ใบชะพลูจ้ะ มันก็จะประมาณเนี้ยจ้ะ รอให้มันน้ำมันเดือดมันสุกบานนี้จ้ะ เราไปกินกับขนมจีนจ้ะ ใครทำขนมจีนนะจ๊ะ ตัดแตงทุกคนเลย แตงที่สวนอะไรอย่างเงี้ย
คนไทยทำอะไรอยู่
นอนหลับอยู่มั้ง
ดัดแตงที่สวนทุกคน
ตัดแตงเอาไว้กินกับแกงคั่วหอยเชอรี่
โอ้สบายสบายคนไทยโอ้
อิจฉาเหรอ
Ja.
อิจฉา
ปาดกี่อันเนี่ยคนไทย
อ้าวแตงเยอะก็กินแตงเยอะสิผัว
บาดปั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 ดคนไทยคนไทย
จะปาดโดนหลาย นี่ก็กินแตงไง แตงก็คือแตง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 
ทำไมหยุดมาได้อะ
ของฟรี ของฟรีมีในโลก เก็บมาจากสวนนะจ๊ะแตงมันหลายหลายกินเข้าไปได้หลายจ้ะ
<laughs> หยุดมาได้คนไทย
กินแตงเนี่ยจ้ะ
โอ้โห
มันมาหลายหลายเนาะ เต็มสวนแล้วเนาะแตง คนไทยก็เลยกินแต่แตงแต่แตงแตงแตง แตง แกงคั่วหอยเชอรี่ใบชะพลู
<laughs>
กินกับ ขนมจีนนะจ๊ะ ขนมจีนเข่งหนึ่งจ้ะนี่ ขนมจีนกับเข่งหนึ่งนะเนี่ย <laughs> นี่ขนมจีน ใส่ไปเลยสามมือ โอ้กินเบิดบอลเนี่ยคนไทย
Ja, บ่กินเบิดไหม
ขนมจีนเข่งหนึ่ง
เสร็จแล้วอาหารคนไทย
ที่ตักมันเล็กไปไหม
ใส่หอยกำบนที่ ขนมจีน อาหารคนไทย
อย่า ที่ตักอันใหญ่
Na, also geht doch. Oh.
ๆอันใหญ่ๆมันตักดีกว่าอันเล็กๆโอ้น้ำเต็ม
โอ้โหคนไทย กินเบิดไหม
เบิด นี่
โอ้
ใส่น้ำเยอะๆแซ่บ
แซ่บขนาดนี้แซ่บขนาดไหนคนไทย
แกงคั่วหอยเชอรี่ใบชะพลู
ใบชะพลู
พูดดิ
นี่ยัง
แกงคั่ว
แกงคั่ว
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ใบชะพลู
เดี๋ยวใบชะพลู
ชะพลู jawohl.
โอ้พูดอีกพูดยาวๆพูดยาว
ลืมแล้ว
ลืมแล้วอ่ะทุกคน แกงคั่วหอยเชอรี่ใบชะพลูนะคะเด้อ
เด้อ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  เอาเด้อคนไทย โอ้คนไทยคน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 นะ
แกงคั่วหอยเชอรี่ใบชะพลูใบชะพลูฝรั่งอยากชิม
เน่เน่ichไม่อยากมาชิมเผ็ดเผ็ดชิมเร็ว
แซ่บ
เผ็ดขนาดนี้
แซ่บแซ่บจ้ะ
เผ็ดโอเคคนไทย
ใส่หอยอีกนะจ๊ะนี่เลยจ้ะอาปากแซ่บจ้ะแซ่บมาเด้อกินน้ำกันจ้ะคนไทยอยากกินแกงขั่วหอยขมมาจ้ะมันบ่มีคนไทยก็เลยซื้อหอยเชอรี่มาเฮ็ดเป็นแกงคั่วหอยเชอรี่กินกับขนมจีนอ่ะจ้ะน้ำได้หลายคนไทยบ่ได้ใส่เนื้อปลาทูน้ำจ้ะไม่อยากใส่อยากกินแบบเพียวๆเสียจ้ะ
กินกับแตงอ่ะดีเหรอ
โอเคค่ะกินน้ำกันนะกะเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า